สวัสดีค่ะ สำหรับเรื่องใน อี พี นี้เป็นเรื่องที่มีคุณวัน คุณผู้ฟังจากทางบ้าน ส่งมาให้เราเป็นผู้ถ่ายทอดให้ค่ะ และสำหรับเรื่องที่เราจะเล่าในวันนี้ชื่อเรื่องว่า ผึ้ง เรื่องนี้มันเกิดขึ้นเมื่อ ยี่สิบ กว่าปีที่แล้ว คุณวันตอนเด็กๆเคยเป็นคนเห็นผีค่ะ เรียกได้ว่าเห็นผีได้ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไปไหนมาไหนก็จะเห็นบ้าง คุณวันจะเห็นเป็นแบบแวบๆมาตั้งแต่เด็ก ด้วยนิสัยที่เป็นคนที่ชอบพูดจาและเป็นคนที่ชอบทัก เวลาไปไหนมาไหนก็จะทักนู่นนี่อยู่เสมอ ซึ่งในสมัยก่อนก็ไม่เคยมีใครคอยเตือนว่า อันนี้ห้ามทักนะ แบบนี้ผู้ใหญ่เขาถือ เพราะว่าพ่อแม่ก็คิดว่าคุณวันแค่พูดไปเรื่อย จนพอเริ่มโตมาเข้ามหาวิทยาลัย คุณวันก็เริ่มกินเหล้าเริ่มปาร์ตี้บ่อย เวลาที่ไปเที่ยวปาร์ตี้กลับบ้าน ก็จะไปนอนค้างอ้างแรมที่บ้านเพื่อนคนนั้นที คนนี้ที และทุกๆครั้งที่เมาก็จะเริ่มเป็นคนพูดไปเรื่อย ทักไปเรื่อยเหมือนเดิม แต่ก็ไม่ได้มีใครสนใจอะไร คิดว่าคงจะพูดเล่น เหตุการณ์มันเกิดขึ้นในตอนที่คุณวันเริ่มมีแฟนคนแรกค่ะ วันนั้นมันเป็นคืนเดือนหงาย หลังจากที่เลิกเรียนคุณวันก็ไปกินเหล้าปาร์ตี้กับเพื่อนเหมือนทุกๆครั้ง พอถึงเวลาที่ร้านเหล้าปิด แฟนของคุณวันที่ชื่อว่าพี่นัทก็ขี่รถมอเตอร์ไซค์มารับกลับบ้าน ในระหว่างที่ซ้อนรถไปถนนระหว่างทางที่กลับบ้านย่านนครปฐม ข้างทางในสมัยก่อนก็จะเป็นป่าบ้าง ทุ่งบ้าง ด้วยความที่คุณวันก็ดื่มมาเยอะพอสมควร ทำให้คุณวันพูดเยอะกว่าปกติ ในจังหวะที่พี่นัทขับรถผ่านป่าข้างทาง คุณวันก็เห็นว่าข้างหน้ามีผู้หญิงคนหนึ่งยืนอยู่ ก็เลยพูดกับพี่นัทว่า พี่นัทพี่นัทข้างหน้าเห็นเปล่า ทำไมผู้หญิงคนนั้นเขามายืนอยู่ตรงที่เปลี่ยวๆแบบนี้อะ พี่นัทเองพอได้ยินคุณวันพูดแบบนั้นก็รีบเบรกรถ แล้วหันหน้ามาพูดว่า วันพูดอะไรอ่ะ อย่าพูดมั่วซั่วนะ ตัวของคุณวันเองก็ยังไม่ยอมหยุดพูดขึ้นมาอีกว่า ก็ข้างหน้า พี่นัทไม่เห็นหรอ มีคนยืนอยู่ซ้ายมืออ่ะ พี่นัทก็รีบพูดว่า ไม่ไม่ ถ้าวันเมาอ่ะ อย่าเลอะเทอะ อย่าพูดอะไรแบบนี้ พี่ต้องขี่รถกลับบ้านเส้นนี้ทุกวัน มันไม่ตลกนะวัน แล้วคุณวันพอได้ยินพี่นัทดุก็เลยเงียบไป และพี่นัทก็หันไปขี่รถมุ่งหน้ากลับบ้านต่อ จนพอขี่มาถึงจุดที่คุณวันเห็นว่ามีคนยืนอยู่ คุณวันก็เอ่ยปากพูดกับผู้หญิงที่ยืนอยู่ตรงนั้นว่า พี่ทำไมพี่มายืนอยู่ตรงนี้คนเดียวอ่ะ ซึ่งตอนนั้นคุณวันบอกว่า แกไม่สนใจหรอกว่าพี่นัทจะได้ยินหรือเปล่าก็เขาเห็นจริงๆ แต่พี่นัทก็ไม่ได้หันหน้ามาพูดอะไร จนพอขี่รถมาถึงบ้านซึ่งในหมู่บ้านของพี่นัทจะเป็นทาวน์เฮาส์ทั้งหมด พอรถจอดที่หน้าบ้านพี่นัทก็พูดขึ้นมาว่า ปะเข้าบ้านกัน แล้วคุณวันก็เดินตามพี่นัทเข้าบ้านไป คืนนั้นผ่านไปปกติไม่มีอะไรเป็นพิเศษ จนพอถึงวันถัดมา คุณวันกับพี่นัทก็ไปดื่มกันหลังเลิกเรียนเหมือนในทุกๆวัน พอดื่มจนร้านเหล้าปิดก็กลับบ้านซ้อนมอเตอร์ไซค์คันเก่งของพี่นัทเหมือนเดิม แต่วันนี้คุณวันไม่ค่อยดื่มเท่าไหร่เพราะว่ารู้สึกไม่ค่อยสบาย พอพี่นัทขี่รถเกือบจะถึงจุดที่คุณวันทักเมื่อคืนว่าเห็นมีผู้หญิงยืนอยู่ คุณวันก็ชะเง้อมองไปที่ข้างหน้ามองหาผู้หญิงคนที่เห็นเมื่อคืน ซึ่งในวันนี้คุณวันก็เห็นว่ามีผู้หญิงยืนอยู่ที่เดิม แต่คราวนี้คุณวันไม่ได้สะกิดบอกพี่นัทเพราะว่ากลัวว่าพี่นัทจะหันมาด่าอีก คุณวันก็นั่งซ้อนรถไปอย่างตื่นเต้นกะว่าเดี๋ยวจะลองถามพี่เขาดูว่า พี่พี่มายืนอยู่ตรงนี้ทำไมและพี่ต้องการอะไร จนพอขี่ถึงจุดจุดนั้นคุณวันก็รีบพูดขึ้นมาว่า พี่พี่เอาอะไรไหมหรือจะไปกับหนู พอพูดจบประโยคปุ๊บพี่นัทรีบเบรกรถมอเตอร์ไซค์แล้วหันมาถามว่าวัน วันพูดกับใครอะ คุณวันก็ตอบว่าแค่พูดไปเรื่อย พี่นัทก็ทำหน้าไม่พอใจแล้วก็หันกลับไปขี่รถต่อ คืนนั้นพอรถถึงบ้านทั้งสองคนก็เดินเข้าบ้านและอาบน้ำเตรียมตัวที่จะเข้านอน แต่หลังจากที่พลอยหลับไปได้ไม่นานคุณวันก็ฝันว่า มีผู้หญิงผมยาวคนหนึ่ง หน้าตาสวยผิวขาวเหมือนชาวเหนือ เธอเดินมาบอกกับคุณวันว่า ขอบคุณที่เรียกเธอให้มาอยู่ด้วยนะ ซึ่งในฝันคุณวันก็ถามกลับไปว่า เฮ้ยไม่เป็นไรเลย เธออยู่ที่นี่ได้นะ ว่าแต่ เธอทำไมถึงมายืนอยู่ตรงนั้นน่ะ หญิงสาวผมยาวก็บอกว่าเมื่อสามปีที่แล้วเธอขี่รถมาถนนเส้นนี้แหละเพื่อที่จะกลับบ้าน แต่ด้วยความที่เธอทำงานในร้านคาราโอเกะก็เลยทำให้เธอต้องดื่มเยอะ และวันนั้นเธอก็ดื่มเยอะเกินไปจนเผลอหลับใน ทำให้เกิดอุบัติเหตุที่ตรงจุดนั้น แล้วคุณวันก็ถามต่อว่าแล้วทำไมเธอถึงไม่ไปสู่สุคติไม่มีคนมาเชิญวิญญาณหรอ แต่ถามได้แค่นั้นคุณวันก็ต้องสะดุ้งตื่นเพราะเหมือนโดนถีบอย่างแรงแต่พอตื่นขึ้นมาก็เห็นว่าพี่นัทที่นอนอยู่ข้างๆกำลังนอนฝันร้ายเหมือนกำลังกลัวอะไรบางอย่างพลางกับเอามือไปบีบไว้ที่คอของตัวเอง แล้วขาก็ถีบคุณวันตกเตียงคุณวันรีบปลุกพี่นัทถามว่า พี่นัทพี่นัทพี่นัทเป็นไรอ่ะ ฝันร้ายหรอ พอพี่นัทสะดุ้งตื่นก็รีบละล่ำละลักพูดขึ้นมาว่า วันวันพี่ฝันร้าย พี่ฝันเห็นผู้หญิงคนนึงอ่ะเขาจะขอมาอยู่ด้วย แต่พี่อ่ะบอกว่าพี่มีแฟนแล้วมาอยู่ไม่ได้ ผู้หญิงคนนั้นเขาก็ไม่พอใจเขาก็กรีดใส่พี่แล้วก็พุ่งเข้ามาบีบคอพี่ มันเหมือนจริงสุดๆเลยวัน พอคุณวันได้ยินพี่นัทพูดแบบนั้นก็รีบก้มลงดูที่คอของพี่นัทซึ่งมันก็มีร่องรอยของนิ้วมือทั้งห้านิ้วเป็นรอยอยู่ที่คอจางๆคุณวันก็ถามไปว่า ผู้หญิงคนที่ฝันถึงอะลักษณะท่าทางเป็นยังไง พี่นัทก็เล่าให้ฟังซึ่งลักษณะรูปร่างมันตรงกับคนที่เจอที่ริมถนนแล้วก็ตรงกับในฝันของคุณวันทุกอย่าง คุณวันก็คิดว่า อ้าว เฮ้ย เราไม่ได้คุยกันอย่างนี้นี่หว่า แค่บอกว่าจะมาอยู่ด้วยกันได้แต่ก็ยังไม่ทันที่จะได้เล่าอะไรให้แฟนฟัง ว่าผู้หญิงคนนั้นคือคนที่คุณวันผล่อยปากออกไปชวนมาอยู่ด้วย พอวันนั้นจบเหตุการณ์นี้ไป คุณวันก็ตัดสินใจว่าเดี๋ยวคืนนี้จะต้องคุยกันให้รู้เรื่อง พอหลังจากเลิกเรียนประมาณหนึ่งทุ่มคุณวันก็ชวนพี่นัทกลับบ้านเลยโดยไม่แวะดื่มเหล้าต่อ ในระหว่างทางที่นั่งรถไปในใจของคุณวันก็คิดว่าเดี๋ยวเราจะต้องเจรจากับผู้หญิงคนนั้นให้รู้เรื่อง จนพอรถขี่มาถึงจุดที่เคยเจอผู้หญิงริมถนนคุณวันก็นึกในใจว่า เออเราไม่ให้เธอไปอยู่กับเราแล้วนะแฟนเราเขาไม่โอเคอะ วันนั้นที่เราพูดไปเราเมาก็เลยพูดไปแบบนั้นแหละแต่พอจบความคิดปุ๊บ อยู่ๆรถมอเตอร์ไซค์ที่พี่นัทกำลังขับขี่อยู่ก็ยวบลงแล้วรถก็เริ่มเร่งไม่ขึ้นและพี่นัทก็บ่นออกมาว่า เฮ้ยรถเป็นไรวะ อยู่ดีๆก็เร่งไม่ขึ้น คุณวันก็เอะใจขึ้นมา คิดว่าเดี๋ยวเดี๋ยวใช่ใช่ไหมอย่านะ และคุณวันก็เลยตั้งจิตว่า ถ้าเป็นหญิงสาวคนนั้นจริงๆ เดี๋ยวเราจะทำบุญให้นะแต่เธอต้องลงจากรถไปก่อน จากนั้นไม่ถึงห้านาที รถก็เร่งเครื่องได้ตามปกติ หลังจากนั้นพอทั้งสองคนขี่รถมาถึงที่หน้าบ้านทั้งสองคนก็ลงรถแต่คุณวันก็ยังยืนนึกในใจอยู่ที่หน้าบ้านว่า ถ้าเธอตามมา วันนี้เธออย่าเพิ่งเข้าบ้านนะ แล้วคุณวันก็เดินเข้าบ้านไป ตอนที่กำลังจะเดินขึ้นห้องของพี่นัท แม่ของพี่นัทก็เดินมาหาทั้งสองคนแล้วพูดว่า เมื่อคืนน่ะ ลูกพาเพื่อนมาด้วยเหรอ แล้วเขาไม่ไปเรียนเหรอวันเนี้ย แล้วแม่ของพี่นัทก็ยังบอกอีกว่า เมื่อคืนน่ะแม่เห็นมีผู้หญิงอีกคนเดินตามนัทกับวันน่ะเข้าห้องไป แล้ววันเนี้ยแม่ก็ได้ยินเสียงมีผู้หญิงฮัมเพลงอยู่ในห้องของนัทตลอดเวลา พอแม่ไปเคาะประตูเรียก คิดว่าจะเป็นวันหรือเพื่อนหรือเปล่า ก็ไม่มีใครตอบ แม่ก็เลยคิดว่าเพื่อนนัทคงจะไม่ได้ไปเรียนแหละ เพราะว่าแม่เห็นว่ารถของนัทไม่อยู่ แต่ว่าเขาก็ไม่ลงมากินข้าวนะ ยังไงอะนัทลองขึ้นไปดูเพื่อนหน่อยลูก พอคุณวันกับพี่นัทได้ยินก็อึ้งไป พี่นัทรีบบอกแม่ว่า อ๋อไม่ใช่แม่ เพื่อนของนัทอะออกไปด้วยกันตั้งแต่เช้าแล้ว แต่ว่าแม่อาจจะหูฝาดแหละมั้ง หรือว่านัทอะอาจจะเปิดวิทยุทิ้งไว้ พอพูดจบ คุณวันกับพี่นัทก็รีบเดินขึ้นห้องไป พอพี่นัทเปิดประตูเข้าไปก็หันมาถามวันว่า วันพี่ถามจริงๆ วันนั้นที่วันพูดคนเดียวตอนซ้อนอยู่ท้ายรถอะวันพูดอะไร คุณวันก็เลยสารภาพไปว่า อ๋อ พี่นัท คือ คือวันอะหลุดปากพูดชวนผู้หญิงริมถนนคนนั้นน่ะ ให้มาอยู่ด้วย เพราะว่าวันนั้นน่ะ วันเมา พอพี่นัทได้ยินแบบนั้น ก็กุมขมับทันที แล้วพูดตะโกนขึ้นมาเสียงดังว่า เธอ เธอที่อยู่ในห้องนี้อ่ะ เราอ่ะ เป็นเจ้าของบ้าน เราไม่อนุญาตให้ใคร นอกจากเรา วัน แล้วก็แม่ อยู่ที่บ้านหลังนี้นะ แล้วพี่นัทก็ยกมือขึ้นพนม แล้วพูดว่า ขอให้เจ้าที่เจ้าทาง ช่วยพาผู้หญิงที่ไม่ได้รับเชิญที่ไม่ได้เป็นมนุษย์ออกไปด้วย ผมไม่อนุญาตให้ใครอยู่ที่นี่ครับ พอพี่นัทพูดจบก็หันมาบอกวันว่า คราวหน้าถ้าเมาอย่าพูดเลอะเทอะทักไปทั่วอีกนะ มันไม่ตลก แล้วพี่นัทก็หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาโทรหาเพื่อนที่เป็นลูกชายของสัปเหร่อแล้วเล่าเรื่องนี้ให้เพื่อนฟัง พร้อมกับบอกให้ถามพ่อให้หน่อยว่า ตอนนี้เขาควรจะทำยังไง ไม่รู้ว่าวิญญาณของผู้หญิงคนนั้นยังอยู่ในห้องนี้หรือเปล่า หลังจากที่พี่นัทวางโทรศัพท์ไปได้ไม่นาน เพื่อนของพี่นัทก็โทรกลับมาแล้วบอกว่า นัทแฟนมึงอะไปเชิญเขาเข้าบ้านเอง แล้วมึงก็เชิญเขาด้วยใช่ไหม แต่ไม่เป็นไรนะ เพราะว่าเจ้าที่เจ้าทางบ้านมึงอะเจรจาเชิญเขาออกแล้ว และตอนเนี้ยผู้หญิงคนนั้นอะเขาก็ยืนอยู่ที่หน้าบ้านของมึง เดี๋ยวพ่อกูอะจะทำพิธีให้ละกัน แต่ว่าต่อไปเนี้ย บอกเมียมึงด้วยว่าอย่าปากพล่อยอีก แล้วเพื่อนของพี่นัทก็วางสายไป หลังจากเหตุการณ์นั้นผ่านไป คืนนั้นคุณวันก็ฝันถึงหญิงสาวคนเดิมอีก ซึ่งในครั้งนี้หญิงสาวคนนั้นมาบอกกับเธอว่า เราดีใจนะที่เธอชวนเรามาอยู่ด้วย ที่เธอถามเราเมื่อวานว่าทำไมเรายังติดอยู่ที่นี่ ไม่ไปสู่สุคติ ไม่มีคนมาเชิญวิญญาณหรอ ที่จริงแล้วแม่ของเราอ่ะเคยมาทำพิธีเชิญวิญญาณแล้ว แต่มาไม่ถูกเวลา เราเสียชีวิตตอนตีสองกว่า แต่แม่ของเรามาทำพิธีตอนสิบโมงเช้า ซึ่งมันไม่ใช่เวลาที่เรากำลังจะตาย ทำให้เราไม่สามารถไปไหนได้ คุณวันก็ถามว่า แล้วเธอไม่ไปเข้าฝันบอกแม่เธอล่ะ ว่ามันจะต้องทำตอนไหน หญิงสาวคนนั้นตอบกลับมาว่า เราพยายามไปเข้าฝันแม่ก็แล้ว ไปให้แม่เห็นก็แล้ว แต่แม่ก็ไม่เห็นเรา ไหนๆเราก็อยู่ที่นี่ไม่ได้ เราอยากให้เธอช่วยเราหน่อยได้ไหม คุณวันรีบตอบรับทันที ถามว่าจะให้ช่วยเหลือยังไง หญิงสาวคนนั้นก็บอกกลับมาว่า เบอร์บ้านของแม่เรา เบอร์ศูนย์สอง เอ็กซ์ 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 เธอช่วยโทรไปหาแม่ทิพย์แล้วบอกว่า ผึ้งมาเข้าฝัน ขอให้แม่ทิพย์ช่วยมาทำพิธีอีกครั้ง ในเวลาตีสอง เราอยากกลับบ้าน เราไม่อยากอยู่ตรงนั้น ไหนๆเธอก็สื่อสารกับเราได้แล้ว เธอช่วยหน่อยนะ คุณวันรู้สึกสงสารผู้หญิงคนนั้นจับใจ เลยรับปากว่าจะรีบติดต่อให้ทันทีในตอนเช้า แล้วเธอก็สะดุ้งตื่น เพราะว่าพี่นัทมาปลุกเธอ แล้วก็ถามว่า วันคุยกับใครอีกอะ ซึ่งพอเหตุการณ์ดำเนินมาถึงตรงนี้แล้ว วันก็เลยต้องเล่าเรื่องราวในฝันให้พี่นัทฟัง พร้อมกับบอกเบอร์โทรที่ผีสาวคนนั้นบอก บอกว่าให้ช่วยโทรหาแม่ทิพย์ให้เธอหน่อย พอพูดจบ พี่นัทก็เงียบไปครู่หนึ่ง แล้วพูดขึ้นว่า อ่ะ นอนเถอะ เดี๋ยวตื่นเช้าแล้วค่อยไปโทรหาเขากัน จนพอเช้าวันถัดมา ทั้งสองคนตื่นนอนปั๊บ ก็รีบโทรศัพท์ไปตามเบอร์ที่ผีสาวตนนั้นบอก ปรากฏว่า มีผู้หญิงมีอายุคนหนึ่งรับสาย คุณวันก็ถามหาแม่ทิพย์ พร้อมกับเล่าเหตุการณ์ทั้งหมดให้เขาฟัง ปลายสายที่บอกว่าตัวเองคือแม่ทิพย์ พอได้ยินเรื่องราวทั้งหมดก็ร้องไห้โฮออกมา พร้อมกับบอกว่า เดี๋ยวจะไปทำพิธีอีกครั้งคืนนี้เลย พร้อมกับขอบคุณคุณวันยกใหญ่ หลังจากที่วางสายไปทั้งคุณวันกับพี่นัทก็ชวนกันออกไปใส่บาตรเพื่อทำบุญให้กับผึ้ง หญิงสาวข้างถนนคนนั้น พร้อมกับตั้งจิตอธิษฐานว่า ขอให้ผึ้งได้กลับบ้าน และไม่ต้องมาเป็นวิญญาณเร่ร่อนอีก และหลังจากนั้นคุณวันก็ไม่เคยฝันถึงคุณผึ้งอีกเลย และนี่ก็คือเรื่องราวที่ชื่อว่าผึ้ง จากคุณผู้ฟังที่ส่งมาให้เราเป็นผู้ถ่ายทอดให้ค่ะ ถ้าใครมีประสบการณ์อยากจะฝากให้เราเป็นผู้ถ่ายทอดให้แบบนี้ สามารถส่งเรื่องมาได้ที่เพจ Facebook เจ๊หวีเอง หรือว่า ไลน์ ไอ ดี Veevicriminal ตามนี้ค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟังนะคะ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ใน อี พี หน้า สำหรับคืนนี้ฝันดีราตรีสวัสดิ์ค่ะ
ว่าส
วยงาม โดนทำลาย เป็นเท่าทาน ถึงชีวิตที่มีที่จบไป หมดแล้วตัวตนในจิตใจ หมดหวังหมดแรงจะปลุกตัวเองให้ลืมตา เลือดไหลโรยรินออกจากกายลมหายใจ ที่หมดไป และหัวใจ ที่อ่อนแรงนั้นหยุดไป ฉันกลายเป็นแค่วิญญาณ